ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ครั้งที่สี่ ข้าพเจ้า นางสาวชไมพร ไชยฉัตร ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนบ้านกระดานาแก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครสวรรค์เขตสาม ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวชไมพร ไชยฉัตร เกิดในวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร คุณวุฒิปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิตวิชาเอกคณิตศาสตร์ บรรจุเข้ารับราชการในวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนบ้านกระดานาแกล อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ เลขที่ตำแหน่ง หกเจ็ดหนึ่งสี่ ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ในสี่รายวิชา ได้แก่ หนึ่ง รายวิชาคณิตศาสตร์ สอง รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม สาม รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา สี่ รายวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติม รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่พิเศษอื่นๆ ได้แก่ หนึ่ง ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สอง งานอนามัยประจำโรงเรียน สาม เจ้าหน้าที่พัสดุ และ สี่ ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ผลงานการปฏิบัติงานที่ภาคภูมิใจของข้าพเจ้า คือการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ โดยเน้นให้ผู้เรียนปฏิบัติได้ด้วยตนเอง ในกิจกรรมแมทแคมป์ หรือค่ายคณิตศาสตร์ครั้งที่หนึ่ง ในการจัดกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ในครั้งนี้ มีเกมคณิตศาสตร์มากมาย ให้ผู้เรียนได้ศึกษา เรียนรู้ และเข้าร่วมทำกิจกรรมอย่างสนุกสนาน เกมที่หนึ่ง คือเกม ยี่สิบสี่ ประโยชน์ของเกม ยี่สิบสี่ คือ หนึ่ง เพื่อฝึกทักษะวิธีใช้การบวก ลบ คูณ หาร และคนได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง สอง เพื่อส่งเสริมพัฒนาทักษะด้านการสร้างแนวความคิดอิสระให้กับนักเรียน เกมที่สอง คือเกมซูโดกุ ประโยชน์ของเกมซูโดกุคือ หนึ่ง ฝึกรูปแบบกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบและมีเหตุผล สอง ฝึกทักษะการสังเกตและการวิเคราะห์ สาม ฝึกฝนความคิดเรื่องการจัดลำดับ รวมถึงการฝึกสมาธิและการพัฒนาความจำระยะสั้น เกมที่สาม คือเกมรูบิก ประโยชน์ของเกมรูบิกคือ หนึ่ง ช่วยพัฒนาความสามารถในการจดจำ สอง ฝึกทักษะการวิเคราะห์ สาม ฝึกสมาธิและความอดทน และ สี่ มีความคิดสร้างสรรค์ เกมที่สี่ คือแทนแกรม ประโยชน์ของแทนแกรมคือ หนึ่ง ช่วยฝึกความคิดสร้างสรรค์จากการต่อชิ้นส่วนของแทนแกรมเป็นรูปต่างๆ สอง ได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากการต่อชิ้นส่วนแทนแกรมเป็นรูปต่างๆได้อย่างไม่จำกัดตามจินตนาการ สาม ช่วยฝึกการใช้สมาธิ อีกทั้งยังช่วยฝึกการใช้ความจำอีกด้วย การจัดกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ในครั้งนี้ นอกจากจะมีจุดมุ่งหมายเพื่อเพิ่มทักษะกระบวนการกิจกรรมทางคณิตศาสตร์ในด้านต่างๆแล้ว ผู้เข้าร่วมกิจกรรมยังสามารถนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปใช้ในการเรียนในห้องเรียนหรือใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ที่ระบุในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้แก่ หนึ่ง การแก้ปัญหา สอง การให้เหตุผล สาม การสื่อสาร สี่ การเชื่อมโยง และ ห้า ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้าภาคภูมิใจคือ การที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานเพลิดเพลินไปพร้อมๆกัน อีกทั้งยังสามารถทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมรักคณิตศาสตร์มากขึ้น ไม่มากก็น้อย